เอาบัตรคิว จับบัตรคิว
เก่งแต่ของ คนอื่นเขาเก่งคือกัน เขาบ่ปาก
บัตรคิวครับ คิวที่เท่าไหร่ C0180
0179
0180
เดี๋ยวเป็นรางวัลหวยนะ
<laughs> 0180
เป็นรางวัลหวยเลย จะได้เบอร์ยัง
80
80
บ่ฮู้ว่ารอบที่เท่าใดแล้วมาคำชะโนด
เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกว่าจะ
ครั้งแรกของชีวิตเลย
สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ได้มาคำชะโนดอีกรอบแล้วครับ กับบ่าวคร ออนทัวร์ ทักทายกันได้เด้อพี่น้องเด้อ
เดือนหนึ่ง 1,300 3 เดือน ตู้เย็นสองประตู ผ้าก็บ่ค่อยได้ซักเพราะเท่าใดเนาะ
ถ้าสิไปเปลี่ยนหม้อก็เพราะว่าเขาบ่เปลี่ยนให้
เดินเข้าเลยครับ ยื่นประตูทางเข้านะครับ
อ๋อ ยื่นตรงนั้นเลยใช่ไหม อ๋อ ยื่นประตูทางเข้า <coughs> ถอดรองเท้าหน่อยเด้อ ถอดรองเท้าไว้แล้วเอาเข้าไป <coughs> มึงถอดใส่ก็ได้ ถอดนี่ก็ได้ ไป
เขาใส่ถุงตีนเลย
เข้าไปโลด เอาออกก็ได้ ถุงตีน เห็นก็จะเอาออกนะ <coughs> สบายดีพี่น้อง มาคำชะโนดนี่ จับบัตรคิวได้ คิวที่ 0180 ได้คิวที่ 0180 นะครับ คิวเข้าวังบาดาล ผู้ใดอยากซื้อหวยก็ซื้อตามนี้เด้อ ฝนตกพี่น้องเอ้ย มาก็ได้ ตกเป็นจุดเป็นจุด
ไม่ว่าจะเป็นคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แก่ตัวเองและครอบครัว บายศรีพญานาคไว้เสริมดวงบารมี โชคลาภ บายศรีเปิดทรัพย์
สวยแบบนี้เลย
บายศรีเปิดทรัพย์
สบายดี สวัสดีครับ พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย แล้วก็พี่น้องทางต่างประเทศนะครับ พบกับช่องยูทูบบ่าวคร ออนทัวร์นะครับ วันนี้ได้มากราบมาไหว้ปู่ศรีสุทโธ ย่าปทุมมาอีกรอบเนาะ อยู่ที่คำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ที่มาในวันนี้ขอเจ้าปู่ศรีสุทโธ เจ้าย่าศรีปทุมมา จงแผ่เมตตาบารมี ปกปักรักษาคุ้มครองดลบันดาลให้ท่านที่มาเที่ยวคำชะโนด มาเที่ยวอำเภอบ้านดุง จงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ เดินทางด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัย อย่าเจ็บอย่าจน ให้โชคดีมีชัยกิจการการงานค้าขายร่ำรวยทุกท่านนะครับ
เข้าบ่ คนก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย
เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ
พอดีไปพอดีมาเนาะ
ผู้มีเกียรติ คุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอา ลูกหลานเจ้าปู่ศรีโธ เจ้าย่าศรีปทุมมาทุกท่านครับ ที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรเจ้าปู่เจ้าย่าในครั้งนี้ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านดงเมือง
อันนี้คือทางเข้าเนาะ ทางเข้าวังบาดาล ปู่ศรีสุทโธ ย่าปทุมมานะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นตู้รับบัตรคิวเนาะ คืนบัตรเพิ่น คืนบัตรเพิ่น <coughs> เออ บวงสรวงได้มื้อนี้ มีบวงสรวงนะ นี่ มีบวงสรวง มีรำ มีนางรำ วันนี้มีนางรำอยู่ที่คำชะโนดนะครับ นี่คือทางเข้านะพี่น้อง ทางเข้าวังบาดาล สองฟากข้างนี่จะเป็นพญานาคเนาะ
เดี๋ยวจะไลฟ์สด
เป็นพญานาค ไลฟ์สดได้ ใส่ซิมไทย
เดี๋ยวไลฟ์สดต่อ
คอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อ ถ้าหากพี่น้องท่านใดสนใจที่อยากจะมากราบมาไหว้องค์ปู่ศรีสุทโธย่าปทุมมาอยู่ที่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ก็คือวังบาดาลคำชะโนดเนาะ ก็สามารถติดต่อกับออนทัวร์ได้เด้อพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้กำลังสิเข้าสู่วังบาดาลอยู่ที่วัด
อากาศดี
ป่าคำชะโนด
อากาศฝน
สองฟากข้างมี
พอดีตก เย็นๆ ชุ่มฉ่ำเนาะ
ก่อนเข้าวัดก็ให้ถอดรองเท้าเนาะ ก็คือถอดเกิบบ้านเฮาอะ
เข้ามาพี่น้อง เข้ามาคอมเมนต์กันแหน่เด้อ วันปกติก็แบบนี้แหละ
อ๋อ คันแม่นวันพระ
วันพระก็สิหลายกว่านี้
มะเดื่อ
มะเดื่อ
ก็คืออยู่บ้านเรา อันนี้ว่าต้นชะโนด
แม่น นี่พี่น้อง เดี๋ยวออนทัวร์สิให้เบิ่งเนาะ ต้นชะโนด ต้นชะโนดอยู่ที่กลางเกาะแม่น้ำ อยู่ที่กลางแม่น้ำเนาะ เพิ่นจะอยู่ในจุดนี้แหละ ต้นชะโนดจะหลาย
ต้นชะโนด ดูสิต้นชะโนด ลักษณะคล้ายๆ คือต้นตาล
คล้ายๆ แต่บ่แม่นนะ
แต่บ่แม่นต้นตาลนะ แต่บ่แม่นต้นลาน
หลายหัวหลายปากด้วยหลายกิน
พวกเยอะ พวกเยอะ
ไป สะพานนี่ก็คือว่าย้อนยึกๆ อยู่เนาะ
ใช่ปะ
มีความรู้สึก
มันละเน้น
<laughs> มีความรู้สึกว่ามันย้อนยึกๆ
แต่ตอนนั้น
เดี๋ยวจะไปตัดออก ไม่ ไม่ มาหลายรอบแล้ว
นี่พี่น้อง ต้นชะโนดก็ได้หลายหลายเลย โอ้โห จักต้น แต่มีจำนวนหลาย
ตกเป็นยังก็เนี่ย
ต้นอ่อน ต้นอ่อนของชะโนดพี่น้อง ผักกูดซะหน่อยนี่เนาะ
ผักกูด
กูดเยอะมาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อ มาเข้าวัด บ่าวบ้านนอกมาเข้าวัด
สาธุ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี
รอรอบต่อไป
วิสุทธิเทวี
รอด้านใน ถ่ายรูปรอ
ปูเชมิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา
ตำหลังก็ได้
ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี
มาอีกรอบแล้วนะครับ วังบาดาลคำชะโนด
ช่วงนี้เป็นช่วงอธิษฐาน ขอให้บัตรที่ท่านมา อยากให้พ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้น ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรจากท่านได้เลยนะครับ ขอให้พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา พระภูมิเจ้าที่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงแผ่เมตตาให้กับลูกกับหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ ขอให้ได้เป็นผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเทอ ญ สาธุ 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 นะครับ ท่านใดอธิษฐานเสร็จแล้วก็วางถวายบนโต๊ะเลยนะครับ ยื่นให้สุดแขนเลยนะครับ เสร็จจากจุดนี้แล้วก็เดินเข้าจุดที่สองเลยนะครับ ต้นมะเดื่อยักษ์นะครับ เดินเข้าข้างในนะครับ ต้นมะเดื่อยักษ์ เสร็จจากต้นมะเดื่อยักษ์แล้วให้ท่านเดินอ้อมไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เลยครับ ไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะเราไหว้ที่นี่แล้ว ที่นี่เป็นจุดใหญ่ ข้างในก็เป็น ท่านใดนะครับ มีความประสงค์คิดอยากจะเอาพานบายศรีกลับนะครับ เมื่อท่านถวายเสร็จแล้ว ก็ขอให้ท่านเอามือแตะที่พานบายศรีตัวเองนะครับ กับผมจะลาเป็นผ้าโจมให้เลยนะครับ นะครับ สาธุ สาธุ ลูกหลานขอนำบายศรีดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่กลับบ้านกลับช่องเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับลูกกับหลาน พร้อมกับครอบครัว นำไปแล้วอย่ามีพิษ นำไปแล้วอย่ามีภัย ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าตลอดไป เสสังมังคลายาจามิ สาธุ อ่ะ ยกไปได้เลยนะครับ ปัจจัยแม่ก็หยอดที่ตู้ได้เลยนะครับ พวงมาลัยแขวนก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปด้วยก็ได้นะครับ
มีบ่นะ เหยื่อ
มีเดี๋ยวมาทิ้งขี้เหยื่อ
สำหรับท่านที่มาใหม่นะครับ ถ่ายรูปรอแป๊บนึงนะครับ เชิญนะครับ มาใหม่ถ่ายรูปรอได้เลยนะครับ นะครับ เดินลงเลยนะครับ เดินลงมาแล้วหาที่นั่ง หาที่ยืนได้เลยนะครับ จุดสีเขียวๆ นะครับ ให้ท่านยืนได้เลย